มาร์ติน โอเดการ์ดครับกองกลางอาร์เซนอลครับเผยว่าตนเองมีความสุขครับที่ทีมกลับมาคว้าชัยอีกครั้งครับและเป็น 3 คะแนนสำคัญครับ หลังเกมอัดวูฟแฮมตัน2-0ครับ ในคืนพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับทำให้เดอะกันเนอร์ครับขึ้นจ่าฝูง แต่ลงสนามมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้1นัดครับที่ตามหลังเพียงแค่ 1 คะแนนครับโดยชัยชนะครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังเกมที่พวกเขาพ่ายบาเยิร์นมิวนิกครับจนต้องล่วงแชมเปี้ยนลีกครับและการกลับมาคว้าชัยอีกครั้งครับทำให้กัปตันทีมจากลอนดอนเหนือครับมองว่าสำคัญไม่แพ้กันครับ เป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับพวกเราครับมันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากครับผมคิดว่ามีเรื่องของผลการแข่งขันบางนัดครับที่ยากจะยอมรับรวมถึงเรื่องสภาพอารมณ์แต่พวกเราครับต้องเดินหน้าต่อไปครับวันนี้เกี่ยวกับการดีดตัวกลับมาและคว้าชัยชนะครับผมมีความสุขพวกเราทำได้ครับโอเดการ์ดได้กล่าวครับ มันเป็นเรื่องยากครับน่าผิดหวังครับมันชัดเจนเลยว่าพวกเราครับอยากไปให้ไกลกว่านี้ในเวทีแชมเปี้ยนลีกครับ และเกมก่อนหน้านั้นครับที่ดวลกับแอสตันวิลล่าครับ มันเป็นเรื่องยากครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีในเกมฟุตบอลครับที่คุณมีโอกาสต่อไปอยู่เสมอครับและยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกลครับการแข่งขันยังคงสูสีครับซึ่งวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาทำผลงานครับและพวกเราทำได้ครับนัดถัดไปของอาร์เซนอลครับต้องดวลกับเชลซีในวันอังคารนี้ครับต่อด้วยทำศึกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันอาทิตย์หน้าครับ